ลาฝัน ฝันเอียง ฝันว่าแม่ยิ่งใส่สุดขาวงามงามค่อนข้างผู้ดีเพิ่นว่าจังซี่
อืม
มาฮอดแล้วเพิ่นมาไหว้พญานาคตรงกลางบ้าน เสากลาง พญานาคสีดำเสากลางบ้าน ไหว้เสร็จแล้วเรียบร้อยเพิ่นเลยเห็นหลาเลยเพิ่นยิ้มให้แม่ ยิ้มให้ยิ้มให้แล้วเพิ่นบอกเลขบ่ถามผู้แม่นะคะผู้แม่มักเลขค่ะพี่น้อง แม่เพิ่นบ่ได้เว้าเรื่องเลขได้แม่แต่ว่าตอนเพิ่นยิ้มให้เพิ่นเฮ็ดจังซี่ใส่หลา
อืม
นี่ค่ะ
อิหยังน่ะ
71
บ่รู้
คันจังซี่เป็น7เด้เนี่ย จังไดก่อน
นี่ค่ะเพิ่นเฮ็ดจังซี่
อ่า
เป็นยังไงเนาะนี่
เออนี่เลข7เลข7
โอ้
เจ็ด
7
7 71ครับ
71ซะบ่ครับ
อืม
นี่ละค่ะ
นี่เบิ้งเบิ้งเอา
เพิ่นละก็ยิ้ม ยิ้มยิ้มใส่หลาเพิ่นว่าเพิ่นยิ้มแบบไหนเพิ่นยิ้มแบบว่า เพิ่นเฮ็ดจังซี่นะคะเพิ่นตอดเงาพร้อมได้แม่
อืม
แม่ยิ้มงามงามแบบค่อนข้างผู้ดีได้แม่เพิ่นเฮ็ดจังซี่แล้วก็ยิ้ม นี่คือนะคะ
อืม
นี่ล่ะค่ะ ลูกสาวว่า
ทำเมื่อแบบนี้เป็น 7บ่เนี่ย
เมื่อ บ่รู้นี่มันเฮ็ดแบบนี้ให้
งาน
นี่
เบิ่ง
7 71
7นี่ถ้าเลข7อันนี้ก็1อยู่แล้วเนี่ย
อืม
ชี้นิ้วเดียวเนี่ย
นี่มันเฮ็ดลงจังซี่
ข้างขวาเนี่ยเป็น7
นี่ล่ะค่ะ
เอาพี่น้อง FC
ลูกสาวจำได้ว่าลูก ที่เคยเว้าให้ฟังว่าลูกสาวมีผู้เฒ่ามาเขียนเลข8ให้ฝ่ามือเลขมันออก85ตั้งแต่นั้นมาลูกสาวก็บ่ได้ฝันอีกเลยมาฝันใหม่เมื่อคืนนี่นะคะ
ค่ะ
มาฝันมาแม่ยิ่งงามงามใส่สุดสีขาวค่อนข้างเพิ่นจะทำมาทำโมเพิ่นว่าเพิ่นมาไหว้พญานาคสีดำอยู่เฮือนในกลางเสา แล้ว เพิ่นยิ้มใส่ลา เพิ่นบอกเลขบ่ผู้เป็นแม่เพิ่นบ่ได้บอกเลขเพิ่นว่าแล้วเพิ่นเฮ็ดจังไหนใส่เพิ่นเฮ็ดจังซี่เพิ่นว่า
เพิ่นมาเฮ็ดใบให้ภาษามือ
เพิ่นจังซี่แล้วก็เพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดจังซี่หน้าตาเพิ่นเฮ็ดจังได
71
หน้าตาเพิ่นบอกว่า นี่สิล่ะค่ะ
อืม
มันบอกว่า จังซี่มันว่ามันเฮ็ดใส่หมู่เสาละลาก็เมื่อยนะคะ
เลข 7 นะครับ
มาเบิ่งลานี่
แสดงว่า 71เนาะเจ๊เนาะ71
บ่รู้
7117 ครบรอบ
<laughs> มันเฮ็ดมือจังซี่ใส่
มันอาจจะเป็นครบรอบออก17ได้พี่น้อง
นี่
ปีกายนี่
นะคะ
บ่
งวดเดือนนี้แหละเนาะ
อืม
ช่วงนี้มันบ่
ช่วงนี้แหละ
บาดที่นี่ในเฮือนข่อย
17
และรู้สึกว่าจังไดเมื่อคืนนี่ตอนแม่จะเข้ามาเฮียนน่ะ หลังคาบ้านแทบพังเลย ลาเรียนโทรศัพท์อยู่ล่ะว่ามันแม่นอีหยังแม่นผู้ใดไม่เฮ็ดหลังคาบ้านสิพังไก่มันพังสาลาก็เลยฝันมันว่า
อืม อืม
มันวางสั้นอันนี้เฉพาะลูกสาวนะคะบาดนี่ผู้เป็นผัวพี่น้อง <laughs> พี่น้อง ผู้เป็นผัวเมื่อวานนี่ไปหาเห็ดจนเห็ดเน่าเจ๊จินดาบ่ได้แกงฮอดเห็ดบ่ได้ล้างฮอดกระดูก มาเบิ่งผัว เมื่อวานเนี่ยสวดมนต์ สวดมนต์แล้วก็ล่ำผู้เดียวค่ะพี่น้อง
อืม
ล่ำผู้เดียวแล้วก็ขอเคี่ยวหมากพี่น้องเอ้ย
อืม
จังมาข่อยจะเบ้าสู่พี่ฟังว่าเฮือนข่อยเริ่มบ้าเบิดแล้วนะคะเริ่มบ้าแล้วค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยผัวข่อยก็ล่ำ แล้วก็ขอสูบยา สูบยาแล้วก็สวดมนต์สวดมนต์แล้วก็ คันแขวไว้สั้นซะเฮ็ดอยู่หันแล้วมัน
อืม
เอาก็เดิน ยกเกิดเดี๋ยวแม่จะไปหาเก็บดอกไม้ให้แม่แน่แม่อีเฮ็ดหยังไปขอเลข <laughs> กันแนวมักเลขเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ค่ะ
นะคะ ไปขอเลขอ้าวคันว่าปู่สิมาโผดไผลูกหลานกับมุน มุน เพิ่นก็เลยว่ากูให้มึงเลยเด้ให้ไปเลยเด้เพิ่นว่า
อืม
เอากับปู่เป็นคนสั่ง ว่า ถ้าปู่บ่เขียนให้สูอย่าซื้อเพิ่นว่า สูก็อย่าปึกเพิ่นว่าจังซี่นะคะเอากับเมตตาสาลูกหลานถ้าปู่ปวดผายสาวสันนะคะเขียนให้ลูกหลานแหน่คันปู่บอกว่าปู่คันปู่บ่เขียนให้ ลูกหลานบ่ต้องซื้อ สูก็อย่าซื้ออากะเขียนให้ลูกหลานแหน่ว่าซั่นน่ะเนาะลูกหลานจะได้ไปซื้อคันปู่บ่เขียนให้สิได้ซื้อบ่สำหรับปู่ก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ ค่ะ
เสียได้ก็ห่อ ขึ้น ควนเจ้าของแบบว่าเป็นตาย่านแห้งนะคะ
อืม
ยัดเขียวหมากให้พี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง นี่แหละค่ะ
เพิ่นเลยเขียนให้
<laughs> เขียนให้ เสร็จเรียบร้อย
อืม
นี่แหละค่ะ
โอ้ยข่อยก็มืดตึบเลยเว้ยว่า
เสร็จเลยบาด
เมื่อตึบ โอ้ยปู่เจ้าค่ะ จะมาให้ลูกปึกแต่ปึกคักปึกเนี่ยมึงอย่าปึกเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
บ่ปึกจังได๋กับปู่เขียนให้จังซี่ลูกสิเฮ็ดจังได๋ลูกจะไปซื้อตัวใดบาดที่นะคะ อันนี้มันคือภาษามาลีเพิ่นว่า
อืม
เออ
อ่ะภาษามาลีลูกเป็นมนุษย์บ่ได้เรียนข่อยว่าจังซี่
อืม
ค่ะ
เมื่อวานนี่เจรมานี่เอ้ย
จ้า
ข่อยบ่ได้เรียนปู่ลูกบ่ได้เรียนภาษามาลีลูกอยู่เป็นมนุษย์อยากเอาเป็นภาษามนุษย์เพิ่นว่าเพิ่นเลยสุกหัวเจจิดา อีปึกเพิ่นว่าเอาปู่ บอกมาเปิดปากปู่เปิดปากคันเป็นจังซี่กังมืดตึบข่อยว่าจังซี่
จ้าเอาช่วย FC เพิ่นเบิ่งนำแม่ห้าเพิ่นตีได้
นี่ล่ะค่ะ พอเปิดปากนะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า อันนี้มันเป็นศูนย์เพิ่นว่า
อืม
ภาษามนุษย์นะมันเป็นศูนย์เพิ่นว่า
อืมศูนย์
อันนี้มันเป็นเจ็ดเพิ่นว่า
อืม
อันนี้มันเป็นเก้าอันนี้มันเป็นห้ามึงอย่าปึกเพิ่นว่า
อืม
ข้าวนึงก็ล่มม้วนลงเลยค่ะพี่น้อง เงยย่อยยำยางแล้วเลยค่ะพี่น้องเท่ามื้อนี้
เป็นหยังก็เจ้ทวนอีกด้วย
นี่แหละค่ะเพิ่นว่าแต่ว่าข่อยแน่มันบ่ได้เป็นศูนย์นี่ก็ว่ามันเป็น06 ก็มันน่ะนะ
คือเลขหนึ่งไทยนี่ล่ะ
เออคือเลขนี่ 1
เจ้า ใส่ตะเวียนแล้ว
1795เนาะ
1795ว่าสมมุติว่า
นี่
งมงมพี่ดู
จ้ะแม่น
นี่ เอาทายให้เพิ่นเบิ่ง
เอาหมุนเอาไปหมุนมารอบๆได้เจเด้อ
นี่นะคะ
ลายมืออาหาร
เอาไปแผ่ไปแปลกัน การบ้านเฮามึนตึบ
เอาหมุนมาทั้งพี่เจบัดทั้งพี่เพิ่น
นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ
ห็นอยู่ว่าซั่น
เลี้ยวบ่นี่นะคะ การบ้านมึนตึบนะคะ
เด้อเจเด้อ
ทายไว้นะคะ ให้เพิ่นไปพิจารณางวดบางแล้วกับเขาเป๊ะแล้วนะคะ1619เลยนะคะเพิ่นเขียนให้เนาะนะคะ
แต่ว่างวดนี้เป็น1795ว่าติครับ
แม่น
07
โอ้แสง
เพิ่นบอกว่า07แต่ว่าข่อยแนมเป็นเลขหนึ่ง
แล้วแต่เฮา
แสงมันบ่เสถียร
เอาเลยทายเลยอ่ะทายเลย
แล้วจะไป
นะคะ นี่แหละ มันก็เข้ากัน
ค่ะ
กับอีดักกับฟัน
เอาไป
เนาะแล้วก็แนมมึงมันเห็น
795ว่าซั่นนี่พี่น้อง FC เราพิมพ์มา
แม่ประเทศจังซี่
0795
คุณวิไล0795
แล้วเพิ่นก็ล่มม่วนลงเลย
โอ้เพิ่นบอกเจ้าว่า0795บ่เจ
เพิ่นว่าเขาบอกว่าให้เปิดปากเป็นภาษามนุษย์
95นี่เบิ่งชัดอยู่แต่ว่าสองตัวเทิงนี่
เลี้ยวเลยมันตึบ อันนี้เลขเรือเพิ่น5597
นี่เนาะสี่ตัวนี่เพิ่นเฮ็ดได้เนาะ
แมน
แต่ว่าเจ้าเห็นเป็นตัวนี้
0795
เออ นั่นแหละ นี่นะคะ นะคะ เลขสายทหารนะคะ7มาตัวเดียว วิ่ง10 ล้านเพิ่นว่านะคะ
7มาตัวเดียววิ่ง10 ล้านเลยพี่น้อง
บาทนี่นะคะ อันนี้คือสายทหารนะคะ เลขประมูลมา9นะคะตายเพราะบัตรนี้นะ
ประมูลมาเก้าสายทหารมาเจ็ด
แมน
พี่น้องจดไปนำเด้อครับ ประมูลมาเก้าสายทหารมาเจ็ด
มันนี่เลขตารางบัตรเช็ดบัตร
มาเอาตารางมาให้รอด
ตารางรอก่อนเดี๋ยว เลขตารางนี่ไม่มีพลาด เดี๋ยวเพิ่นจดกันเพิ่นกันแนมน้ำข่อยอยู่เนี่ย
เออเพิ่น
เพิ่นได้02แล้วบ่
บ้านใดครับ
อันที่เพิ่นตัดไปจ้ะที่ว่าซ้ำอยู่บ้านนี่แหละค่ะ
โอ้
เพิ่นมาแก้บนมาเศร้า
เพิ่นถึงเมื่อวานนี่บ่ครับ
อันเด็กก็ใหญ่ไหมคะที่ว่า02
โอ้เพิ่นถือ02
02
สามคนน่ะที่ว่าเพิ่นมาแก้บนมาเศร้ามาแตะบ่ายบ้างมาเศร้า <laughs> บ้าง9 โมง
โอ้ยทำมาบ่ทันเนาะ
ค่ะแม่น
เพิ่นจุดธูปได้815แม่นบ่
แม่นค่ะหวดเพิ่นเขาจะเพิ่นมาไหว้เมื่อเช้านี่จ้ะมันเลยจุดใหม่จุดบางอย่าง
เขตบ้านดุงบ่ครับ
บ่ค่ะอันคนอยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะคนอยู่ในหมู่บ้านแม่น
อ๋อเพิ่นเลยมาจุดธูปมาแก้เราเพิ่นเลยจุดขอได้
แม่น
815
จ้าแม่น
วันก่อนเพิ่นได้02มันบ่ค่ะ
จ้าแม่นค่ะ
จุดธูปขอมื้อเช้าได้815ด้วยครับ
ค่ะ
มักตัวใดเอาตัวนั้นเด้อ
สามคนค่ะที่ว่าเพิ่นนั่นได้เพิ่นเลยมาแก้เลยค่ะสาม <laughs> คนหนึ่ง 74คนหนึ่ง34เพิ่นสามคนน่ะเพิ่นมาแก้มาเช้า
เห็นมาสามคนแล้ว
ผ้าสีของกะมาเมื่อเช้านี่บ่
กับหมากผู้จ้าแม่นเพิ่นมาแก้มาเช้านี่จ้ะ
อ่ะ เรียบร้อย
<laughs>
นั่นแหละคอยสารแหน่มาได้เบิดสำนัน
เดี๋ยวคันมีเพิ่มเติมก็จังค่อยว่ากันอีก
อัน พวกใครจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลข
ครับสรุปตัวเลขแนวทางนะครับเจจินดานะครับ บอกว่าเสี่ยวเล่นะครับบอกตัวนี้นะครับ1795นะครับ ตัดเอาเด้อครับเด้อ นะครับ แล้วก็597นะครับ1795 07นะครับ มักชอบกันบ่นะครับ FC ทุกท่านครับถ้ามักแต่ชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับถ้าบ่มักบ่ชอบกับพานนะครับฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 65 นี่เท่านั้นนะครับบ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันเสียเงินแต่ประการใดนะครับ มักชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับสำหรับ ตัวเลข ทุกเซียนทุกสำนักทุกอาจารย์มีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่า ของเซียวเล่จะเข้าบ่นะครับในงวดนี้นะครับ คือมันเด่นมาก7นี่คือ เด่น7สายทหารนะครับเลขประมูลมากก็คือเก่าเนาะครับเนาะก็เลยมาเพิ่นก็เลยมาจับใส่กันเป็น597นะครับ หรือว่า95 97ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง 598 พารวย สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันทุกท่านนะครับผม